ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชัชเมืองจันท์ Channel นะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อกวยชุตินโรทุกๆท่านนะครับ สวัสดีนะครับผมชัชเมืองจันท์ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่จะพาทุกคนมาพูดคุยเกี่ยวกับพระบูชาบ้างนะครับ เป็นพระบูชาที่สมัยก่อนเนี่ย นะครับ สมัยก่อนเลยน่าจะสักเป็นสิบปีนะ ที่ไม่ว่าจะเป็นในเว็บยูอะไรก็แล้วแต่เนี่ย จะลงขายเป็นหลวงพ่อกวย ทีนี้เนี่ยนะครับ พระบูชาพระบูชาพิมพ์นี้เนี่ยนะครับ ก็คือออกที่วัดม่วงชุมนะครับ เป็นงาน <coughs> ที่วัดม่วงชุม แล้วก็หลวงพ่อกวยท่านปลุกเสก ทีนี้เนี่ยตามหนังสือนะครับ ก็ลงไว้ว่า ประวัติคร่าวๆเนี่ยหลวงพ่อกวยไปปลุกเสกวาระสองปีหนึ่งแปดนะครับ แล้วก็ พิธีเนี่ยมีทั้งหนึ่งสองและหนึ่งแปดนะครับ โดยศิษย์ สายหลวงปู่ศรี นะครับ วัดพระปาง ซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะครับ เจ้าอาวาสเนี่ย เจ้าอาวาสวัดม่วงชุมเนี่ย ที่ดำริสร้างพระบูชาชุดนี้เนี่ย นะครับ จริงๆพระบูชามีทั้งแล้วก็เป็นพระเครื่องด้วยนะนะครับ เป็นพระสมเด็จอะไรก็มี นะครับ ชื่ออาจารย์เยื้อนนะครับ อาจารย์เยื้อนเป็นเจ้าวาดนะครับ อาจารย์เยื้อนเป็นใคร อาจารย์เยื้อนก็เป็นศิษย์ผู้น้องนะครับศิษย์ผู้น้องหลวงพ่อกวยนะครับ แล้วก็อยู่ในสายของหลวงหลวงปู่ศรี มาดูเรื่องเรื่องธรรมชาติเนาะว่าจริงๆแล้วเนี่ย นานๆเราจะเจอสักองค์นะครับ มาดูธรรมชาติกันเผื่อใคร อยากจะศึกษาเรื่องพระพระบูชาบ้าง ในยุคที่เรียกได้ชื่อได้ชื่อว่า อืม เรียกว่าอะไรล่ะ พุทธคุณที่สุด เพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อกวย หลวงพ่อแพร หลวงพ่อจวน หลวงพ่อทองนะครับ ก็คือเรียกว่าพระเกจิในยุคที่นะครับ ในในท้องที่นั้นเนี่ย มันรู้จักกันดีนะครับ แล้วก็ มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะมากมาย ในทุกๆท่าน แล้วก็ <coughs> ทีนี้เนี่ยจะเราจะได้รู้กันทีว่า สมัยก่อนเนี่ยเล่นเป็นพระกวย นะครับทำไม เหตุผลง่ายมากครับ เพราะว่าหลวงพ่อไปปลุกเสกเนี่ยแน่นอนท่านก็มีพระ ในแต่ละพิธีที่ท่านไปปลุกเสกเนี่ยกลับไปแจกลูกศิษย์ลูกหานะครับ ลูกศิษย์ลูกหาบางคน บางคนก็รู้ที่มาที่ไปนะครับ บางคนก็ไม่รู้ก็คิดว่าเป็นเป็นของหลวงพ่อกวยสร้างเองนะครับ ไม่ใช่นะครับ ก็คือ เป็นท่านร่วมเป็นเป็นเป็นพระบูชา ที่ออกวัดม่วงชุมนะครับ สิงห์บุรี อ่ะ ทีนี้เนี่ยคำถามว่าทำไมมันน่าสนใจทำไมถึงแม้จะจะบอกให้ว่า ไม่ใช่ออกวัดโฆสิตารามนะครับ แล้วไม่น่าสนใจไม่ใช่ อะไรก็แล้วแต่ที่หลวงพ่อกวยไปร่วมเสกนะครับ และยิ่งได้พ่อแพรได้พ่อจวน ได้พ่อทอง คือลูกศิษย์สายหลวงหลวงปู่ศรีเนี่ยต้องบอกให้สุดทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนละพระบูชา ได้พุทธคุณที่สุดยอดนะครับอ่ะคำถามว่าแล้วเราจะดูยังไงทีนี้ พระบูชานะครับผมบอกให้ดูธรรมชาติอย่างเดียว เราต้องรู้ว่าสร้างจากอะไร ในของวัดม่วงชุมเนี่ย นะครับ มีทั้ง ไม้แกะ นะครับ แล้วก็เป็นเนื้อปูน นะครับเนื้อปูนทาแลก นะครับอ่ะองค์นี้จะเป็นเนื้อปูนทาแลกนะครับขนาดสามนิ้วนะครับจริงๆอ่ะมีห้านิ้วแล้วก็เก้านิ้วด้วยนะครับแล้วก็ผมก็แค่มีองค์ไหนก็มา เรียกเรียกว่ามาแนะนำองค์นั้นแล้วกัน นะครับเพราะว่าผมห้า ห้านิ้วไม่มีเก้านิ้วไม่มีอ่ะมาดูธรรมชาติกัน ซึ่งพระบูชาดูง่าย ผมต้องบอกอย่างนี้พระบูชาดูง่าย เอาง่ายๆปีปี ปี ปีทำตั้งแต่ปีสิบปีสิบสอง อายุพระเนี่ยก็ต้องมี มีห้าสิบ กว่าปีห้าสิบห้าปี นะครับเพราะแน่นอนมันต้องเก่าพอสมควรนะครับเนื้อปูนเนี่ยไม่ใช่ปูนล้วนๆนะครับเป็นปูนผสมผงดีมากๆคือเป็นผงที่แต่ละกิจิท่านปลุกเสกแล้วก็เอามา มาทำด้วยกันนะครับ พระบูชาเนี่ยของวัดม่วงชุมมีหลายหลายพุทธศิลป์นะครับมีปางสุโขทัยนะครับมี อยุธยานะครับแล้วก็อะไรอีกผมก็นึกไม่ออกอีกสอง สอง สองพุทธศิลป์นะครับก็เป็นทางเหนือแหละ อ่ะทีนี้ ทีนี้ดู ดูธรรมชาติกันนะครับพระบูชามันก็เป็นเรื่องแปลกเนาะไม่ต้องดูตำหนิกันก็ซื้อขายกันได้ก็เข้าใจกัน แต่เป็นพอเป็นพระเครื่องก็ต้องดู ดูอะไรล่ะก็ต้องมานั่งดูตำหนิกัน เป็นเรื่อง แปลกประหลาดนะครับอ่ะ เอ่อตามประวัติเนี่ยสร้างด้วยผงผสมปูนอ่ะดูเรื่องผงผสมปูนและทาแลกนะครับอ่ะเราก็มาดูธรรมชาติของไอ้สามสิ่งนี้กัน นะครับจะได้ จะได้ดูเป็นจะได้ ศึกษาหากัน ไม่ว่าจะเช่าหรือจะนำไปบูชาก็ ก็จะได้นะครับหาได้ง่ายทีนี้น่าต้องขออภัยนะครับว่าพอดีกล้องผมด้วยองค์พระที่รีวิวมันจำกัดเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ดูนะผมก็จะพยายามอธิบายให้เข้าใจ อย่างแรกเลยเนี่ยปูนเนี่ยถ้าเป็นปูนอย่างเดียวนะครับปูนอย่างเดียวธรรมชาติก็แบบหนึ่งปูนผสมผงก็แบบหนึ่งผงก็แบบหนึ่งดินก็แบบหนึ่งนะครับ ดูง่ายสุดนะครับ เราพยายาม หงายพระขึ้นมานะครับ ขออนุญาตเอาเอาเท่าที่พยายามได้ อ่ะ ทีนี้เนี่ยอ่ะมาดูกัน ปูนผสมผงนะครับถ้าเป็นปูนอย่างเดียวเนี่ยมันจะออกขาวนะครับออกขาวสุดๆเลย นะครับแต่นี้ปูนผสมผงก็จะมี ออกเป็นนวลๆนะครับออกเป็นนวลๆ มีทั้งมีความเป็นผงนะครับ ดูธรรมชาติ มีความเป็นผงอยู่ด้วย อ่ะดูรอยเปิด นะครับดูที่เราพอดูได้ใน ในส่วนที่แลกมันไม่คมนะครับ ปูนผสมผงเนี่ยครับมันก็จะเวลาที่เขาเวลาที่จะปั้นองค์พระแน่นอนเขาก็ต้องมาตีรวมกวนกวน นวดนะครับนวดเข้าด้วยกันนะครับ ดูธรรมชาติทีนี้ถามว่าทำไมผมจึงส่วนใหญ่จะแนะนำดูธรรมชาติเพราะว่า พระบูชาไม่มีตำหนิ นะครับไม่มีตำหนิให้ดูโดยเด็ดขาดคุณต้องดูคำนวณอายุว่าเออถ้าพระปีหนึ่งสองอ่ะอายุห้าสิบปี อ่ะดินเก่า ผงเก่าผงปูนเก่ามันก็จะมันจะเป็นเช่นไร นะครับและเก่ามันจะเป็นเช่นไรนะครับ ง่ายมากพอถ้าเราอ่านความเก่าออกนะครับ ตำหนิเราก็ไม่ต้องดูนะครับเราอ่านธรรมชาติ นะครับเราก็หาของแท้ได้ตัวเราเองนะครับไม่ต้องไปนั่ง ออกบัตรให้มันเสียเวลานะครับอ่ะทีนี้เนี่ย ตามประวัติก็คือ <coughs> ทาแลกมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ดูควบคู่กันไปทั้งเนื้อปูนแล้วก็แลกเก่าปูนเก่าแลกเก่าผงเก่านะครับ อ่ะมาดูกัน แลกเนี่ยแน่นอนห้าสิบปีมันก็จะเริ่ม หลุดล่อนนะครับ มีเข้มมีบางมีหลุดมีล่อนมียังติดอยู่ไม่ติดนะครับเวลาเขาทาเนี่ยสมัยก่อนแน่นอนแล้วเขาทามาเต็มอยู่แล้วครับ แต่ แต่ การเวลาน่ะทำให้แลก <coughs> ทำให้แลกอ่ะ หลุดล่อนนะครับ ทีนี้มันก็ง่ายสำหรับเราจะดูว่าเออปูน เป็นไงถ้าปูนใหม่จ๋าๆเลยนะครับมันก็เกแน่ แน่นอนละแลกเนี่ย <coughs> เวลาที่เขาทำมาใหม่แลกก็ยังสดอยู่นะครับแลกมันก็ยังสดอยู่ แค่นั้นเอง จริงๆพระบูชานะครับก็ไม่มีอะไรดูแทบจะไม่ต้องบรรยายอะไรเยอะมากเลยครับเน้นนะครับความเก่าเก่าคุณก็อ่านแลกเก่าให้ออก แป๊บหนึ่งนะครับซูมพยายาม จะซูมให้ดูธรรมชาติ นะครับ ถ้าของเก๊น่ะแน่นอนก็ทำมาเนี่ย มันก็เป็นปูนใหม่ผงใหม่ นะครับแลกใหม่ มันจะไม่เก่าแบบนี้ นะครับมีความสมส่วนถ้าของเก๊นะครับถ้าของเก๊ที่ทำมาหนึ่งมันใหม่ด้วยแล้วก็เขาก็ถอดพิมพ์มานะครับมันก็จะไม่ใหม่ เอ้ยมันก็จะไม่เก่านะครับอ่ะตัวพระศก เป็นเม็ดสวยงาม ถ้าของเก๊ถอดมาก็จะตื้นเบอร์แน่นอนล่ะครับร่องจีวรพวกนี้ก็จะตื้นเบอร์แล้วก็ และก็จะใหม่สดนะครับไม่หลุดร่อนถ้าไอ้ไอ้การหลุดร่อนแบบเนี้ยมันต้องใช้เวลา มันทำด้วยฝีมือมนุษย์ไม่ได้นะครับอย่างมากอ่ะเขาก็ทา ถ้าเป็นของเก๊เนี่ยเขาก็ทำมาเป็นแบบทาให้ตรงนั้นเข้มตรงนั้นอ่อนแต่แล็กนี่ใหม่ นะครับแล็กนี่ใหม่อ่ะในในส่วนในพระศกเนี่ยยังติดแน่นอยู่ อ่ะไหมครับ ก็ยังมีติดแน่นอยู่เพราะว่ามันถูกสัมผัสน้อย นะครับในพระศกเนี่ยติดน้อยเอ้ถูกสัมผัสน้อยก็ยังคงอยู่เยอะ นะครับ อ่ะซูมแล้วก็เห็นความเก่าไหมครับ มีรอยพุนของอากาศคือแน่นอนอะเวลากวนอะเวลาที่เขานวดเวลาที่เขาผสมเนี่ย มันก็มีโอกาสอากาศอากาศเข้าไปอยู่นะครับแล้วก็ <coughs> เวลาที่กดเป็นองค์พระแล้วนะครับเทเป็นองค์พระเนี่ย อากาศที่ที่อยู่ข้างในน่ะมันก็หาทางดิ้นหนีออกนะครับมันก็มาเจอ มาเจอคือพระเนี่ยมันเป็นพระที่เขา <coughs> เป็นมีเบ้านะครับมีเบ้าเท เพราะฉะนั้นเนี่ยอากาศมันก็จะถูกดันขึ้นมา ติดอยู่ที่เบ้านะครับแค่นั้นเอง รูก็กลมๆข้างหนาด ขนาดเนี่ย <coughs> มีเล็กใหญ่มีแต่ข้างในจะเป็นลักษณะเหมือนฟองอากาศก็คือ ปากปากเล็กข้างในใหญ่นะครับถ้าคุณส่องดูอันนี้มันจะมองไม่เห็นนะครับเพราะ มันต้องส่องในแสงสว่างนิดนึง นะครับทุกอย่างคมชัดสวยงาม เนี่ยจะใช้คำว่าสวยงามก็ไม่ได้ฮะเอาไว้คมชัดเพราะของถอดมันก็จะเบลอหลักการนี้ดีกว่า สวยสวยงามมันมันวัดได้ยาก อ่ะ ลาอ่ะแลกที่มันหลุดล่อนเห็นไหมครับเห็นการป้ายมีเข้มอ่อนหนาบาง ติดบ้างไม่ติดบ้างก็เป็นเรื่องปกติของ ของเก่า นะครับในซอก พระเก่าก็จะมีคราบมีฝุ่นมี ทุกสิ่งอย่างที่เข้าไปเกาะอันนี้มันซูมไม่ติด ซูมได้ไหมเห็นไหมครับและข้างในก็ยังติดอยู่ครบเพราะมันไม่ได้ถูกสัมผัส ก็ยังเข้มๆอยู่ เห็นไหมครับแต่ถูกสัมผัสแล้วก็จะหลุดล่อนเลือนลาง นะครับ มันก็เป็นวิธีที่ผมเอาแนะนำง่ายๆพิธีวิธีดูพระบูชา นะครับ ในร่องนี้ก็คมชัด หายากนะครับ ก็เป็นพระบูชาที่ถือว่าพิธีดีมากพิธีในสายของหลวงปู่ศรี ศิษย์ทุกคนนะครับ สิ่งที่เราได้พระบูชามันบอกให้ มันก็คือเราได้ทั้งอ่ะพุทธคุณพ่อกวย แน่นอนล่ะพ่อแพรพ่อทองโอสิทธิ์หลายคนคือถ้าจำไม่ผิดปี ปีสิบสองหรือปีสิบแปดนี่แหละที่พ่อมุ้ยมาร่วมด้วยนะครับอ่ะก็ได้ทั้ง <coughs> ได้ทั้ง พุทธคุณพ่อมุ้ยด้วยนะครับพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ นะครับ ก็ต้องบอกว่า ในเรื่องพุทธคุณ ดีแน่นอนนะครับแล้วก็เป็นพระเก่า ยิ่งเก่าก็ยิ่งหายากแล้วก็ยิ่งมีคุณค่า ทาง หน้าประวัติศาสตร์คือแน่นอนแล้วว่า มันอ่ะบางคนก็ถามเรื่องราคาราคา ไม่เห็นราคาไม่แพงเลยคือไอ้หลักราคาเนี่ย แน่นอนอ่ะการซื้อขายยิ่งมีการซื้อขายเปลี่ยนมือบ่อยราคามันก็ขยับจากพัน จากพันมาเป็นพันห้าสองพันสองพันห้าอันนี้ก็คือมีการซื้อกันขายราคามันก็จะไต่ขึ้นไปเรื่อยๆพระบางอย่างมันหายาก ราคาไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ย ซื้อขายตามศรัทธาอย่างเดียวคุณศรัทธาเท่าไหร่คุณก็ซื้อ อย่าไป ยึดติดมากมายว่าโอ้ซื้อแค่นี้เดี๋ยวจะไปต่อไม่ได้มันแพงไปนะครับงั้นถ้าคิดแค่นั้นก็อย่าซื้อเลย มันไม่มีประโยชน์นะครับเพราะว่า สิ่งที่เราได้อะ เราได้ไปกราบไหว้บูชาได้พุทธคุณได้แรงจิต <coughs> ของบรรดาเกจิที่มาปลุกเสกถือว่าสุดแล้วนะครับ ชื่อที่เอ่ยมาเนี่ยแต่ละคนก็สุดแล้วนะครับ มันไม่จำเป็นต้องว่าบางครั้งบางครั้งบางคนก็บอกว่ามันถูกบางคนมา โอ้ยมันไม่น่าขายได้มันออกต่างวัด เดี๋ยวนี้นะครับผมบอกให้ถ้าคนคิดแค่นั้นก็คิดในแง่ซื้อขายก็ อืมก็แล้วแต่ มุมใครมุมมันก็คิดได้แค่นั้นก็มอง มอง เป็นแค่ของซื้อขาย นะครับส่วนตัวผมเนี่ยที่เอามาทำให้ดูพยายามบอกว่าเฮ้ยมันมากกว่าการซื้อขาย มันต้องมันสิ่งที่มันได้มากกว่าเงินนะครับมันก็คือสิ่งที่บรรจุอยู่ในองค์องค์พระนะครับสิ่งที่เราได้ไปบูชาแรงจิตแรงใจ คาถา พุทธคุณที่เกจิท่านปลุกเสกมันดีแน่นอนนะครับ ดีแน่นอนคุณเอาไว้ในที่บ้านก็เป็นสิริมงคลแก่บ้าน นะครับ ขึ้นชื่อว่าสิริมงคลนะพอมีสิ่งดีๆในบ้านมันก็จะดึงดูดสิ่งดีๆตามมา เคยได้ยินไหมอะ เรื่องแรงดึงดูดเนี่ยคุณลองทำชั่วๆทำไม่ดีดิ มันก็จะมีเรื่องราวไม่ดีตามมาทิวแถวทุกวี่ทุกวัน จริง ถ้าคุณมีสิ่งมีพระดีๆพระแท้ๆมีพระดีๆมันก็จะแหละดึงดูด สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณ นะครับนั่นแหละก็คือสิ่งที่มันได้มากกว่าเงิน มันคือสิ่งที่ ที่ บางคนก็เข้าใจนะบางคนก็มองได้เรื่องราคาอย่างเดียว อ่ะมันก็ว่ากันไปนะครับยุคนี้สมัยนี้ทุกคนก็ต้องดิ้นรนอ่ะสมมุติผมก็คือการเสพทั้งพุทธศิลป์เสพทั้งพุทธคุณนะครับเอามุมมองเอาวิธีการดูมาแบ่งปันกับ ทุกคนนะครับใครใครดูดู อ่ะก็เป็นวิธีการสั้นๆนะครับเพราะว่าพระบูชาไม่ต้อง ดูอะไรมากมายมันง่ายแค่นี้เองนะครับผมก็พยายามจะทำให้มัน ดูเข้าใจง่ายๆนะครับแล้วก็เอาไป วิธีการเนี้ยเอาไปหานะครับพระ ของวัดม่วงชุมนะครับหรือพระปีเดียวกันเอาไป บูชาที่บ้านคุณนะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมขอบคุณที่ มีคอมเมนต์เข้ามาติติงเข้ามาให้กำลังใจนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนได้พระแท้ของหลวงพ่อขอให้ทุกคนมีสิ่งดีๆเข้ามาชีวิตเข้ามาในชีวิตนะครับขอบคุณมากนะครับผมชัดเมืองจันท์